เช้ามานะคะแม่ๆนะคะ ควานๆนะคะก็ ทำความสะอาดนะคะพลายบิลลี่แล้วนะคะ จะได้สะอาดสะอ้านเวลากินหญ้านะคะ ก็จะได้ไม่เปื้อนมูลถ่ายนะคะ อาบน้ำให้แต่เช้าเลยนะคะ วันนี้นะคะ น้องก็ไม่ตื่นไม่กลัวนะคะ สถานที่ใหม่เนาะนะคะ กินหญ้านะคะได้ปกติเนาะนะคะ อาการก็ ไม่ตื่นไม่กลัวไม่ระแวงนะคะ ปกติดีเนาะนะคะ เหมือนจะอารมณ์ดีด้วยซ้ำนะคะแม่ๆนะคะ เอาหญ้าขึ้นบนหัวด้วยเนาะ เอ้ยหนูหนูหนู ชิวๆเลยนะคะ พี่บิลลี่บอกว่าอยู่นี่ชิวๆเนาะมีเพื่อนตั้งสองเชือกน้องขวัญเงินนะคะ แล้วก็พี่ใบทอง น้องขวัญเงินนี่แบบต้อนรับสมาชิกใหม่แบบได้ดีมากเลยนะ เล่นนะคะ มีเพื่อนก็อารมณ์ดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยสายหัว <laughs> เล่นนะคะ อารมณ์ดีนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็อ้วนๆเหมือนพี่เขานะ ต้องใช้เวลานะคะ ปรับจูนนะคะ กับควานใหม่แล้วก็สถานที่ใหม่เนาะนะคะ